ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่อง Boss pornpipat นะครับวันนี้นะครับก็คือวันนี้ผมมีอะไรจะมาให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ คือ นี่ครับ ทุกคนเห็นข้างหน้าผมไหมครับ ข้างหน้าผมนี่ก็คือขนมครับผม ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยผ่านมาครับสมัยเด็กๆเนี่ยเราอาจจะเคยอ้อนแม่นะครับ ซื้อพวกขนมอะไรอย่างนี้ครับ ไปเจอของแบบล่อตาล่อใจ แบบเป็นรูปตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้ทำให้เราเกิดความอยากได้นะครับ แล้วก็ขอแม่ซื้อแม่ครับแม่ครับ ซื้อขนมผมหน่อยครับอย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนนะครับ แม่ผมก็ซื้อให้ แต่บางทีผมก็ซื้อเยอะไปนะครับ แม่ผมก็จะบ่นๆว่า เอาไปทำไมซื้อไปก็กินไม่หมดอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเล่าประวัติกันไปนะฮะ แต่ที่ผมจะมาพาทุกคนเข้ามาชมในวันนี้ก็คือ ผมจะพาทุกคนนะครับมา ดูทีละชิ้นกันดีกว่าว่าที่ผมเอานำมารีวิววันนี้ก็คือมีขนมอะไรบ้างนะครับ ผมจะรีวิวทีละชิ้นไปนะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าชมคลิปกันดีกว่าครับว่า มีขนมอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขนมชิ้นแรกกันดีกว่าครับผม ขนมชิ้นแรกนะครับก็คือ มันจะเป็นช็อกโกแลตครับ ทุกคนนี่เคยเห็นอยู่นะครับทุกคนเนี่ยก็คือมันจะเป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญ เป็นเหมือนสตังค์เองนะครับ เมื่อก่อนก็อาจจะเล่นกับเพื่อนนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวกู ซื้ออันนี้ ซื้อขนมหน่อยนะครับอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ เป็นเหรียญนะครับ ข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลตนะฮะทุกคนเนี่ยเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ ผมจะลองชิมดูครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะฮะตัวนี้ก็ ลืมบอกเลยนะครับเนี่ยผมซื้อมา5 บาท ก็น่าจะตกชิ้นละบาทนะครับ มี5 ชิ้น ผมก็ไม่ได้เอามาเยอะเนาะขนมตอนแรกผมว่าจะซื้อมาหลายๆชิ้น แต่ว่าที่ร้านมันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็คืออาจจะมีน้อยนะครับตอนเด็กๆก็เจอแค่นี้ผมก็เลยเอามาแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมเจอเยอะๆเนี่ยผมจะมารีวิวในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเรามาชิมช็อกโกแลตก่อนดีกว่า อร่อยเปล่าไม่รู้แต่รู้ ผมชอบ นี่ครับ แล้วเป็นช็อกโกแลตข้างในนะครับ รสชาติมันก็จะออก หวานนะครับหวาน เนี่ยอะไรที่ผมชอบมาก เมื่อก่อนผมชอบซื้อไปแล้วก็ นั่งกิน เมื่อก่อนแม่ให้ตังค์มากินขนม ผมซื้อแต่ของอย่างเงี้ย แล้วก็พวกการ์ด โปเกมอนอะไรพวกนี้ครับแต่นั้นอย่างเดี๋ยวผมถ้าผมเจอผมจะซื้อมารีวิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่2กันดีกว่าครับว่า ชิ้นที่2เนี่ย จะเป็นอะไรนะฮะ ชิ้นที่2ก็คือนี่นะครับ เข็มฉีดยาโอ้ทุกคนนี่อาจจะเคยเห็นนะฮะจะเป็นเข็มฉีดยานะครับ เราแกะดูดีกว่าครับผมนี่เข็มฉีดยา ข้างในนี่ก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะครับผม เดี๋ยวต้องลองชิมก่อนว่าจะอร่อยขนาดไหน ยี่ห้อนี้ก็อ่านไม่ออกกันมันจะเหมือนจะเป็นภาษา ภาษาพม่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับก็ อ่านไม่ออกเอาเป็นว่าเดี๋ยวกินดูให้ดูดีกว่านะอันไหนอ่านออกก็อ่านออกนะครับ <laughs> ไอ้จุกแรกก็เปิดจุกก่อนนะครับแล้วก็มีกระปากอันนี้ขนมนี้ผมตอนเด็กผมไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่า ผมก็เจอที่ร้านเลยเอามาด้วยนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นขนมสมัยนี้แหละ ลองกินดีกว่า ฉีกเข้าปากเลย กินยังไงกินไม่เป็นด้วยนะ เป็นช็อกโกแลตนั่นเองครับผม หวานอร่อย กินง่ายครับฉีกเข้าปากก็คือ เข้าปากเลย อันนี้ดุนๆหน่อยก็กลืนเลยนะ ผมก็ได้หกใส่เสื้อไปแล้ว นี่ก็น่าจะตกแท่งละ5 บาท ครับผม บีบไม่ออก แนะนำเลยติดกับน้องหนูได้ซื้อมาอร่อย เป็นช็อกโกแลต ผ่านมาแล้วครับชิ้นที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่3ดีกว่า ชิ้นที่3นี่ก็จะเป็น บิ๊กวันโอเคนะครับผมเป็นรสแคนตาลูปนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นขนมสมัยนี้แต่ว่า น่าจะเป็นแป้งยาวๆนะครับ น่าจะเป็นรสแคนตาลูป บิ๊กวันโอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกิน กันดีกว่าครับว่า มันจะอร่อยหรือเปล่า <laughs> อย่าเผื่อจะซื้อให้ลูกให้หลานกินอะไรนี่นะครับ นี่ก็ดูคลิปนี้ไปก็ขับไปซื้อลูกให้หลานกินได้นะฮะ เด็กๆชอบแน่นอนนะครับเพราะว่า มันเป็นขนมที่ล่อหน้าล่อตาล่อใจมากตอนเด็กๆผมก็ซื้อกินก็เพราะอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามัน ล่อตาล่อใจมากดูอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ภายใน มีสตรอเบอรี่ติดไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนแป้งก็จะเป็นสีเขียวเป็นรสแคนตาลูปนะฮะ กลิ่นมันนี่ออกแคนตาลูปเลยนะครับ เดี๋ยวกินกันดีกว่า นี่ก็เหนียวๆนุ่มๆนะครับ นุ่ม
Wow!
แต่เคี้ยวไปเคี้ยวมาก็เหมือนกับ เคี้ยวยา เขาเรียกอะไรนะ ลดกรดครับเหมือนเคี้ยวยาให้แก้ปวดท้อง กินไปให้เริ่มคล้ายกันเลย แต่ก็ สลับผมให้คะแนนนะครับ ตัวนี้ ผมให้เลย เต็ม10ผมให้ประมาณ10เลยครับผม ตัวที่2เนี่ย เต็ม10ผมให้10ส่วนตัวที่3เนี่ย ผมให้ประมาณ7ครับผมเพราะว่ามันก็ นุ่มๆแต่ว่า มันแล้วแต่คนชอบนะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะบางคนอาจจะชอบรสชาตินี้ก็ได้แต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าก็โอเคดีนะครับ มันกินหมดแห้งผมจะรีวิวชิ้นต่อไป มันก็นุ่มๆนุ่มในปากอะนะ แต่มันนุ่มออกแข็งๆหน่อย ต้องนุ่มจริงๆนุ่มจริงมันจะโอเคมาก เราดูขนมชิ้นที่3เดี๋ยวครับ ขนมชิ้นที่3เนี่ยก็จะเป็น รูปดินสอนะครับ
Huh?
ดากอนทั้ง เรนโบว์แพนชีสสตรอเบอรี่ครีม นี่เป็นรูปดินสอนะครับ
Wow!
เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวนี้ก็ดีกว่าว่า มันรสชาติยังไงนะ โอ้โหแกะมาแล้วรสชาติยังไง อ๋อ มันจะเป็นแบบเหมือนเยลลี่อะไรเงี้ยว่า ลองกิน อันนี้ ออกไปเปรี้ยวครับ หวาน ติดฟันนิดนึง แต่ก็โอเคนะครับผมก็ได้อยู่ ตรงนี้ย้อนวัยครับเป็นเด็กทั้งกินขนม <laughs> ผมเด็ก งั้นพอก่อน เปรี้ยว <laughs> ตอนนี้ก็เหลือ2คนสุดท้ายครับ จะมีอยู่2รสนะครับผมก็เลยเอามา2รสแฟนผมบอกว่า มันอร่อยตอนเด็กก็ชอบกิน ก็เลยมานะครับ ตาดิปเปิลนะครับผมอมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับผมกับอมยิ้มกลิ่นองุ่นนะครับเป็น ตาอะไรดิปเปอร์ตัวเดียวกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน ขวดนมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนขวดนมโอ้ย <laughs> เกือบร่วงนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับ ผมว่าเดี๋ยว เดาไม่ออกเราจะชิมสีอะไรก่อนดี เดี๋ยวผมว่านะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นสตรอเบอรี่ก่อนดีกว่านะฮะไหนๆก็ชิมก็ได้ชิมเหมือนกันอยู่ดีนะฮะ ผมจะ เปิดก่อนโอ้ค่อนข้างแกะยากกันอ๋อมี ที่แกะอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บจะออกมาครับเป็นเหมือนขวดนมแล้วผม อันนี้ก็กินยังไงเนี่ยอ๋อผมก็นึกว่าอ๋อมันเป็นอมยิ้มนะครับ ตัวนี้ก็คืออมยิ้ม นี่ครับใช้คีบแล้วก็จุ่มลงไป ก็ใช้ได้กันนะเนี่ย อมยิ้มก็อร่อยกันนะเนี่ย <laughs> ขอยืม เขาพูดหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวโอเคนะครับเนี่ย เราจิ้มแล้วเราจะจอดจะอมเราก็จุ่มก่อนนะฮะ แต่นี้คงกินได้คนเดียวนะครับคงไม่ผัดกันอมเนาะ <laughs> อันนี้ ก็น่าจะลองแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าเป็นอมยิ้มผมก็คิดว่าจะเป็นผงเป็นอะไรครับแต่ว่า ผมว่าสตอรี่กับ องุ่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับเป็นขนมตัวเดียวกัน วันนี้ก็จะเป็นอมยิ้มนะครับเป็นเหมือนจุกนมแล้วเราก็ดูด ก็ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ยังไงนะครับ ตอนนี้ขนมก็หมดแล้วนะครับแต่ถ้ายังไงนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจของคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอ ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเนี่ยผมจะ มาทำอะไร หรือว่าจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะรีวิวอะไรยังไงผมก็จะ ทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับยังไงคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Oh no!